สวัสดีครับผม ช่างด้นพามาหาดักหนูอีกแล้วครับผม ไม่รู้จะไปไหนครับผมก็มาดัก เผื่ออีกจะได้นะครับผม ตรงนี้ผมดูไว้ตั้งแต่ อาทิตย์ที่แล้วครับผมแต่ ไม่ได้มาดัก เพราะว่าฝนตกนะครับผม นี่ฝนแรงมาอาทิตย์หนึ่งนะครับ ลองดูครับผมอันนี้รอย รอยใหม่นะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะ มาดักตรงนี้ น่าจะยังมีตัวหลงเหลืออยู่นะครับผม อย่าวันนี้ผมเอา หอยมานะครับผม ข้าวเปลือกหมดนะครับ เดี๋ยวติดตามดูกันครับผมว่าจะเป็นยังไง นี่ครับที่ผมดัก ข้างในมันก็ มีทางเดินขึ้นไปข้างบนนะครับผมแล้วก็ทางเดิน ไปด้านนู้นนี่ครับผม ลองดูครับเผื่อฟุก โอเคครับเดี๋ยวผมขอตัวดักก่อนครับผม สวัสดีตอนเช้าๆครับผม ตีห้ากว่าๆนะครับ มาดูกันกับดักกันครับผมว่าจะมีตัวหรือเปล่า เมื่อวานผมได้ดักประมาณ สิบหลังนะครับผม หาที่ดักยากเหลือเกินนะครับ มาดูในนาเขาก็ ไม่ค่อยมีรอยแล้วครับผม ก็เลยขี้เกียจเดินดูครับได้สิบกว่าหลัง ครับรอยผมดักไว้ ไม่มีตัวมา แตะต้องเลยครับผม อันนู้นก็เหมือนกันครับผม ไม่มีตัว เดี๋ยวผมขอเก็บก่อนครับผม มาถึงอีกหมายหนึ่งครับผม หมาย ข้างคลองนะครับ ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่า นี่กลับหายครับผม โอ้นะครับ เห็นแล้วครับ นี่ครับผม ตัวอ้วนตุบเลยครับ เดี๋ยวผมขอเคาะก่อนครับ มีมด นึกว่าไม่มีครับตรงนี้ผมเห็นรอยกัดหญ้านิดเดียว นี่ครับ ตัวใหญ่เลยครับผม หมานะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปดูหลังต่อไปเลยครับผม มาดูอีกไม้หนึ่งครับผมฝั่งคลองนี่ครับผม ไม่รู้จะหลงเหลือหรือเปล่านะครับ ครั้งที่แล้วผมได้ตรงนี้ครับ ครั้งนี้ผมมาดักฝั่งนี้ ไม่มีตัวมาเลยครับผมนี่ครับ อันนี้ลอยกลับทำงานครับผม แต่ไม่ติด แสดงว่ายังมีตัวอยู่ครับผม ด้านใน ด้านในไม่มีครับ นะครับ โอเคครับขอเก็บก่อนครับผม นี้หนึ่งหลัง ลอยกลับทำงานนะครับผม แต่ไม่โดนตัวอีกละ ตรงนี้เหลือน่าจะเหลืออีกแค่ หนึ่งหลังนี่ครับ หนึ่งหลังสุดท้าย ตรงนี้ไม่มี หนูออกมาครับผม เห็นมีรอยกัดนะครับผมก็เลยดักไว้ โอเคครับ เหลือสองหลังสุดท้ายครับผม ตรงนี้ไม่น่า จะมีความหวังนะเพราะว่าผมเคยมาดักแล้วมันไม่ได้เลยครับผม มันก็ยังมี ตัวหลงเหลืออยู่ครับแต่ว่าข้างในมันเป็นน้ำครับ ถึงมันจะเป็นหญ้าแต่มันมีน้ำด้วยน่าจะลึก นะครับ ไม่มีจริงๆครับผม บางก็ไหนๆก็เดินมาดูผมก็เลยดักไว้เลย แต่กะไว้อยู่แล้ว ว่าไม่น่ามี อีกหลังหนึ่งอยู่ฝั่งนี้นะครับผม น้ำแห้งครับ เสียงปลามันดิ้นครับผม นะครับ อึบอึบ โอ้ ไม่มีอะไรครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปดูที่รถกัน รอบเดียวเลยครับผม นี่ครับ สรุปก็ได้มาหนึ่งตัวบิ๊กๆครับผม ก็ถือว่าก็ยังหมานอยู่ครับผม กับ เหยื่อหอยนะครับผม แต่มันเข้าดีไม่เท่า เหยื่อข้าวเปลือกนะครับผม เดี๋ยวคราวหน้าก็ต้องหาข้าวเปลือกครับผม ถ้าฝนยังไม่ตกอยู่เพราะว่าผมฝนบ้านผมก็ยัง ตกครั้งเดียวอยู่เลยครับผม ยังไม่ได้กินอึ่งกินกบกับเขาเลยครับ โอเคครับผม ถ้าใครเข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องวิถีช่างด้นด้วยนะครับผม วันนี้ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ